สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกับ PK Audio นะครับ เดี๋ยวมา test ไมค์ นะครับของกิฟตัวนี้นะครับสี่เสา สภาพสวยคนที่ใช้รู้กันดีเนาะ อ่า สภาพสวยนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่าง เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณไม่กวนกันนะครับผม เปิดเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เช็ค เช็คเช็คเช็คอ้าวลืมเปิดอยู่
เช็คทดสอบเช็คเช็ค ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็ค one เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองเช็คเช็คเช็ค
นะครับ อ่า เดี๋ยวมาตัวนี้
เช็คทดสอบหนึ่งสองเช็คทดสอบเช็คเช็ค one two ทดสอบ
ท่านสังเกตดูนะครับว่า ไอ้ซ้ายกับขวามันจะเท่ากันนะครับ ท่านท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับผม เวลาผมพูดหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็ค อ่า ถ้าเป็นบางยี่ห้อนะครับ มันจะดังไม่ มันจะไม่เท่ากันนะครับผม
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค one two
เห็นไหมครับที่ผมพูดมันจะดังประมาณนี้เนาะ อ่า การปรับ gain ผมไว้ตรงกลางแล้วแต่ละคนนะครับ จะไม่เหมือนกันนะ บางคนสไตล์บางคนก็เร่งจนสุด บางคนก็ไว้ตรงเที่ยงแบบผมประมาณนี้นะครับผม
เช็คเช็ค one two เช็คเช็ค
นะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับผม เจ้าอื่นก็ขายกันประมาณ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย นะ มือหนึ่งอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับตัวนี้ อ่า ท่านไหนเล่นก็จะรู้นะครับผม ผมขายที่ สามพันแปดร้อย นะครับผม สภาพนี้เลยนะครับผม อ่า อันนี้มีแถมให้ สายหัวลีดเดี๋ยวแถมให้นะครับตัวนี้ ของเดิมมันไม่ติดมานะครับนี่ โอเคนะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่าง นะครับ อันนี้ไม่ได้แตกนะ เป็นรอยไอ้อะไรนะ พลาสติกมัน นะครับ พลาสติกฟิล์มมันอะอ่า เปิดหมดละนะครับ อ่า เวลาปิด เมื่อกี้ลืมปิดไมค์พอปิดปุ๊บสัญญาณก็จะหายนะครับผม เห็นไหม สัญญาณหายละ อ่า ครั้งนี้ปิดก่อน อ่า ปิดปุ๊บ มันก็ขึ้นว่ามิวตรงข้างเนี่ย มิว มิวคือไม่มีเสียงละ นะครับ คือระบบเขาดีมากนะ ตัวนี้ยอมรับเลย อ่า เปิดนะครับผม อ่า มาละนะครับ สัญญาณ ครับ อันนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งเขาจะแทนด้วย I ตัวที่สองนะครับ เปิด อ่า มันก็จะแทนด้วย สอง ไอ นะครับผม ใช่ไหม อ๋อ แทนด้วย I เหมือนกัน คิดว่า สอง ไอ
เช็ค one two ทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็คทดสอบเช็ค one two
อ่ะท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ สามพันแปดร้อย พร้อมส่งนะครับ สภาพนี้สวยงาม นะครับ รับสัญญาณท่านบอกว่าได้ไกลไหมนะครับ รุ่นนี้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรสบายนะครับผมในที่โล่งแจ้งนะครับผม เดี๋ยวจะพูดถึงสัญญาณไมค์ให้ฟังนะครับ บางท่านบอกว่า หนึ่งร้อย เมตร เอ้า พอไปใช้งานแล้วมันทำไมได้แค่ ห้าสิบ เมตร ได้แค่ เจ็ดสิบ เมตร โดยมาตรฐานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นไมลอยนะครับ อ่า ตัวละสี่ห้าหมื่น ตัวละเป็นแสน มาตรฐานเขาอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตร ถึงหนึ่งร้อยเมตร เขาก็บอกไว้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยเมตร ถ้ามันได้ก็คือในที่โล่งแจ้งในภาคสนามอะไรเงี้ย แต่ถ้าท่านเข้าซอกเข้าซอยเดินไปมีอะไรบดบัง อ่า ริดบทของ โดยธรรมชาติทั่วไปนะครับ มันก็จะอาจประมาณ แปดสิบ เมตร อะไรประมาณนี้ มันทุกยี่ห้อ ซึ่งมันเป็นเหมือนเหมือนกัน นะครับ อย่างยี่ห้อถูกๆทั่วไปมือหนึ่งสอง สองพันพันกว่าบาทนะครับ อ่า เกิน สามสิบ สี่สิบ เมตร แล้ว บางตัวนานๆไปสัญญาณหลุดหายก็มีนะครับผม นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ สัญญาณไม่หลุดนะครับ เสียงดีมีคุณภาพ ท่านที่ ใช้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะ ตัวนี้เป็นของกิฟต์ และอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะวันนั้นหมอง อ่า ไกลนะครับ ความไกลบางท่านถามท่านจะไปใช้งานอะไรหนึ่งร้อยเมตรอย่างเงี้ย บางทีเวทียี่สิบกว่าเมตรประมาณเนี้ยนะครับ เขาก็มาตรฐานเขาถึงดึงไว้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร อย่างต่ำก็ ไม่มีเวทีที่ไหนใหญ่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ นอกจาก ลานสนามหลวงอะไรเงี้ย ร้อยเมตรนะ ร้อยเมตรมันได้เพราะอะไรในที่โล่งแจ้งสบายอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรบดบัง เหมือนคลื่นนะครับ คลื่นของเราอะครับ คลื่นมือถือเราอะถ้าไปในที่ทึบๆอะมันก็ยังโดนตัดใช่ไหมครับ อันนี้ไมลอยก็เช่นกัน มันเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วมันไม่มีใครจัดเวทีในป่า หรือว่ามีอะไรที่ว่าทึบๆอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผม ก็เลยเอา นะครับ อ่า เขาเรียกว่าความรู้ตรงเนี้ยมาบอกกันนิดนึง บางท่านนี่ ไมค์ตัวพันขักตัวเก้าร้อย สัญญาณได้ถึงกี่กี่เมตรครับ ทุกยี่ห้อนะครับท่าน ถ้าไม่มีอะไรบดบังมันก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรขั้นต่ำอยู่แล้ว บริษัทเขาทำมานะครับ ผมที่ผมขายมาเนี่ยเจอ หนึ่งร้อย เมตรก็ได้ตัวละพันบาทได้อยู่แล้ว แต่นานๆไปผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะหลุดก่อน มันจะหายไปบ้าง เสียงมันจะเบาบ้าง เสียงมันจะแหบบ้าง นี่ที่ที่ทุกคนเจอกันนะครับ อ่า ทุกยี่ห้อที่ราคาต่ำๆไปอ่ะ บางท่านบอกว่า ใช้ยี่ห้อไหนก็จะลองใช้มาทุกยี่ห้อ ท่านก็ลองใช้ของแท้ดูก็ได้นะครับ ชัวร์ห่างหนูน่ะ นะครับ เขาใช้กันมาไม่มีปัญหานะ เห็นไปโพสต์ในกลุ่มบอกว่า ใช้มาทุกยี่ห้อแล้วก็ท่านใช้เกรดเท่าไหร่อ่ะ สองพัน สามพันนะ ท่านลองใช้อย่างนี้ดูดิเนี่ย ของกิฟต์เงี้ยก็ก็ได้นะครับ เขาใช้กันทั่วไปเลย อ่า แต่ถ้าท่านอยากมั่นใจเลยไม่พังไม่อะไรเลยก็ ชัวร์นะครับมือสองมือสองเห็นขายอยู่ประมาณสี่ถึงห้าหมื่นมือหนึ่งอยู่แสนกว่า บางชุดก็แปดหมื่นนะท่านลองซื้อมาแล้วกันท่านที่บอกว่า ลองใช้มาทุกยี่ห้อแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใช้แต่ของอะไรอะไม่อยากจะพูดนะบางคน พันกว่าบาทสองพันน่าจะเอาคุณภาพเท่าตัวสี่ห้าหมื่น นะครับ โดยมาตรฐานผมพูดถึงมาตรฐานในประเทศไทยนะครับไมลอยที่เห็นกันดังๆทุกวันนี้นะครับของกิฟ ของ ดี บี เค ดี บี เค เนี่ยซึ่งบริษัทเขาไม่มีละ แต่มือสองเขาขาย สี่พันห้าร้อย ยังออกเห็นไหมล่ะครับเพราะอะไรเพราะ เพราะไอ้คุณภาพเขายังอยู่ นะครับ Power ดี บี เค เนี่ยลองขายกันแค่ละ สองหมื่นแปดพัน ยังอยู่เลย นะครับทุกอย่างมันอยู่ที่คุณภาพอย่างกิฟเนี่ยเจ้าอื่นก็ขายกันผมไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่แต่ผมขายอยู่ สามพันแปดร้อย พร้อมส่ง มือหนึ่งมัน เจ็ดพัน กว่า อย่างไมลอย ดี บี เค เหมือนกันมือหนึ่ง เจ็ดพัน กว่า อ่ามีสองเสาด้วยอันนี้สี่เสาแต่ ดี บี เค ขายอยู่ สี่พันห้าร้อย ออกด้วยลักษณะที่ว่าอาจจะข้างหน้ามันสวยกว่าตัวนี้ นะของ ดี บี เค ของกิฟเขาออกแบบมาประมาณนี้ นะครับ ก็ดีไซน์คนละแบบกันแล้วแต่คนจะชอบแบบไหนอยู่ที่ราคา หรือท่านไหนจะซื้อ สี่พันห้าร้อย ก็ได้แต่ผมขายให้ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่งฟรี <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยว ผมขายให้ สามพันแปดร้อย พร้อมส่งนะครับชุดนี้ ของกิฟมือหนึ่งอยู่ เจ็ดพัน กว่าท่านลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับประหยัดไปประมาณ อ่าเกือบเกือบ สี่พัน ครึ่งต่อครึ่ง ท่านจะซื้อมือหนึ่งก็ได้ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม โอเคเนาะตรงนี้เอาความรู้มาให้กับ เอฟ ซี นะครับเรื่องสัญญาณไกลไม่ไกลยังไงบ้าง เดี๋ยวมีเคล็ดลับในการใช้ power สี่ channel ไม่ให้พังง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันตัวนี้ สมมุติท่านจะเอาขับเบส สอง channel ขับกลางแหลมสอง channel ท่านก็เอาหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นับเลยเอาหนึ่ง ขับเบส เอาสองขับกลางแหลมเอาสามขับเบสเอาสี่ขับกลางแหลมให้สลับกันแบบนี้นะครับ power จะไม่พังง่ายที่พังง่ายๆคือหนึ่งสองขับเบสเพราะมันจำง่ายสามสี่ขับกลางแหลมสุดท้ายไอ้หนึ่งสองพัง มีปัญหานะครับ โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจตัวนี้จะเป็น อี คิว ดี บี เอ็กซ์ แท้นะ ข้างบนอยู่ สามพันสองร้อย ข้างล่างอยู่ สามพันห้าร้อย ส่วน มิกตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับมาแรกๆปกติ ตอนนี้นะครับแรกๆขายอยู่ สามพันห้าร้อย ตอนนี้ขายอยู่ สองพันเจ็ดร้อย พร้อมส่งท่านไหนรับได้รับไป นะครับช่องหกช่องหกเนี่ยเสียงมันซ่านอกนั้นปกติทุกอย่าง แต่สภาพสวยมากท่านดูนะครับ ว่าผมคัดของโดยที่ว่าไม่ได้เสียบไฟทุกวันหรืออายุการใช้งานของมัน เป็นเรื่องปกติของของมือสองอยู่แล้วนะครับ ลองดูไปนะครับผม แอด ไอ ดี มาถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ถ้าไม่ขึ้นโทรมาเลยครับ เดี๋ยวทาง PK Audio จะแอดไป สอบถามได้เลยนะครับ จะถ่ายให้ดูแบบช้าๆ สามตัวนี้จะเป็นของแท้นะ ของบนจะสวยหน่อย สี่พันห้า อันล่างเนี่ยจะ สี่พันสองร้อย ตามการใช้งานสภาพนะครับ แล้วแต่คนชอบ ส่วน ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ ตัวสามทางข้างบนนะครับ สภาพสวยเลยเห็นไหม สามทางขายอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ไดเวล PA ไอที่สองทางข้างล่างจะเป็น ไดเวล พี เอ็กซ์ นะครับ ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับผม แอด ไอ ดี มาเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับ ไมลอยก่อน โอเค ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ หลังใช้งาน หรือปลดเบรกเกอร์ทั้งหมดเลยก็ได้ โอเคนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปแพ็คของส่งก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ